ได้นิดนึง คุยภาษาอังกฤษ
อยู่คนเดียว
เออเล่นรถที่เห็นน่ะ เอ้าทำไมโยนอย่างเงี้ยลูกไปเปลี่ยนมาอีก อ่ะดาว10ดวงแรกคุณกมลลักษณ์ส่งมา10ดวง
วันนี้ทำไมของอย่าง
คุณกมลลักษณ์บอกว่าส่งดาวให้พี่วา อุ้ย
เท่ไหมก็ถาม
รองเท้าเท่ไหม
วันนี้เอาไป วันนี้หนู
ไหนขอดูพ่อดูเท้าหน่อย
ทำงานแล้ว
เอาไปทำงาน
ถ้าใส่รองเท้าแบบนี้ต้องไปไหนนะคะ
วันนี้ไปทำงาน
ไปทำงานทำงานอะไรคะ
นี่โอ้ดูทูโฟร์แอนเอล จะไปซื้อ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คู่นี้ก็สวยดีนะคู่นี้ได้มาไงอ่ะ
ลุงนักไง
อ๋อ
ได้สีดำมาคู่หนึ่งสีขาวมาคู่หนึ่งโอ้ยระวังระวังระวัง บิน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 หมูฝอย
พ่อขอ พ่อขอได้ไหมพ่อขอคืนได้ไหม
เคยกินหมูหัวจัง
มันจะหมดแล้วลูกไว้กินกับข้าวเหนียวสิ
เดี๋ยววันนี้ไปซื้อมาให้อีก
ไหนบอก
เดี๋ยวพ่อกับหม่ามีซื้อมาให้โอเค
พี่ๆค่ะ
ก็เขาเรียกว่าเด็กๆไงก็เลยบอกว่าพี่ๆ หนูทำอะไรอะลูก ตอนนี้พยายามให้ลูกแบบคุ้นเคยกับการท่องสุดคูณอยู่ ว้าว
ต้องได้ซื้อของผู้ชาย น้องจะได้ของเก่าเสมอ
แต่คือของที่พี่เขาเคยใช้อะมันก็แทบไม่สึกเลยนะ
ใส่น้อยมาก
ใช่มันใส่น้อยมากไง คุณ จูนิสาบอกว่าใส่รองเท้าเท่จังส่งดาวให้เรา99ดวง
มามี
ขา
มามีเขา
ขา
ให้เขาว่าได้ไหมได้ไหมคะ
ทำอะไรลูก
ให้เขาอะไรลุกขึ้นก่อน โอ เค ยังมีน้องให้หน่อยค่ะ
เจี๊ยบโทรหาตรงนี้ก่อน ฮัลโหลมีอะไร อะไร
มีคนทักว่าพี่วาตัวแน่นพี่วาพุงสวย <laughs> เอ็นดู คุณขวัญส่งมาให้10ดวงครับขอบคุณนะ เด็กๆไปหมดแล้วลูก ปิดกับ
ดูซินะโบไปขุดออกมาไม่งั้นนะก็คือ คาตู้ไม่ได้ใส่
มาดูใส่ได้ไหม แล้วบอกว่าพี่ใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่า
นี่ใส่ได้ไง
มันเล็กแล้ว
นี่จะไหวเหรอนี่จะไหว
พี่ใส่แบบนี้อันนี้ใส่กี่ครั้งกัน ถึง10 ครั้งหรือเปล่า
โอ้
ไหนอัญญามาลองอันนี้นี่ เฮ้ย
อู้
ใส่สิไหนลองไม่ใช่ข้างไหน
มีกุชชี่ด้วย
คู่นี้น่าจะไปเอ็มไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คู่นี้ คุณน่าจะปนัญชิตาให้มา
โอ้โหโอ้โหเนี่ยจริงๆอ่ะใส่ได้แล้วแต่ว่าอาจจะหลวมนิดนึง
เดี๋ยวรอสักพัก
คู่นี้อาจจะใหญ่ไปหน่อยใหญ่กว่าคู่นี้พี่วา นี่คู่นี้พี่วา
ไฮโซมากลูกใส่แล้วดูพ่อยังไม่มีเลย
พี่วาลองกุชชี่ได้ไหมล่ะลูกเราลองกุชชี่ได้ไหมล่ะทำไมเราไปทางนั้นล่ะ
โอ้สตาร์ปาร์ตี้ขึ้นแล้ว แต่วันนี้ขาประจำเราไม่อยู่ถ้าทางจะไม่ได้
ขาจำไม่มา
<laughs> ขาประจำไม่มา
อาจจะไม่เตือนไงบางทีมันชอบไม่เตือน
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมพี่วาอัญญาเขาใส่คู่นี้ไปอ่ะ ให้หมามีดูไงหมามียังไม่เห็นเลยอันนั้นหมามีเขาเห็นแล้วไงคะ เรามาเปลี่ยนเป็นคู่นี้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่คู่สีเหลือง
โอเค
เห็นไหมเนี่ย หลวมใช่ไหมลูก
พี่อยากไปเปลี่ยนใหม่
หมดละนะโบหาไม่เจอแล้วมีแค่นี้ แต่ว่าโบว่าไอ้นี่ก็น่าจะใส่ได้ละไอ้ซัมบ้า
อ่าเออ
ผู้หญิงก็น่าจะใส่ได้แล้วของทีพี
จริงเหรอแซมบ้าทีพีนี่มันใหญ่มากนะ
น่าจะใหญ่ อาจจะยังใส่ไม่ได้แน่นพอดีอาจจะหลวมแต่ทีพียังใส่อยู่นะ
ถ้าวันนี้ถูก22อ๋อเมื่อวานเนี้ยเหรอ
แล้วมันเป็นเลขดังด้วยนะ22เห็นไหม
จริงเหรออ้าวตกลงเลขดังเหรอแต่มีคนยังซื้อได้อยู่นะเมื่อวานแปลว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดังเท่าไหร่นะ
ใช่แต่มันไม่ได้เป็นเลขอั้น
แล้วโบมันมีคู่หนึ่งอ่ะของ
สวยไหม
คุณวีส่งมา 500ดวงใกล้ความเป็นจริงเข้ามาหน่อยหนึ่ง
Lacoste ที่มันจะเรียวๆหน่อย Lacoste เป็นผูกเชือก
เหลืออีก2 นาที
เอาไว้ไปเจ็บปวดเลย
น่าจะต้องคือมันมีรองเท้า
เอาไว้ไปเตะบอล
คุณแหม่มส่งมา 10
ที่
เอาไว้ไปเจ็บปวด
ดวง
เล็กมันเหมือนมันจะอยู่ห้องนี้
เลย
ชมพูนุชส่งมา50 ดวงครับ
ด้วย อันนี้ที่อยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์17ซึ่งสองคนนี้ใส่ได้แล้ว16 ไงเท้าเขาจริงๆเขา16
คุณแพมส่งมา10 ดวงครับ บอกหวยหน่อยหวยเขาบอกมันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเธ
เพราะทีพีอ่ะ18แล้วไง
อต้องไปตามดูนะ
พี่ว่าไม่ลองอันนี้เหรอคะ
ลองไหมอันนั้นกุชชี่เลยนะลูก
ไอ้เนี่ย NY นี่คือใหม่มากเหมือนไม่ได้ใส่ ชอบไหมคะเดี๋ยวสิเรามาเชือกให้ เราก็ตัวตึงนะไม่ใช่ตัวตึงแล้วนะตัวตึง เดี๋ยวสิอ่ะใส่
คุณชาลิสาส่งมา50ดวงขอบคุณนะคร
ดูสิรองัเท้าอยู่ตรงไหนเราต้องดู
บ คุณสุรีรัตน์ส่งมา99ดวง
เราต้อง
คุณแมนดี้ส่งมา99ดวงขอบคุณครับผม ครึ่งทาง คุณ
เอามาช่วยก่อน
วินัดดาส่งมา99ดวงขอบคุณนะครับ รองเท้าไปขุดรองเท้าพี่มา
อ่ะไป
อันนี้สวยดีเหมือนกันนะ
นี่ก็เอ็มซื้อให้จากเกาหลี ยังใส่ได้ละ ตอนแรกใส่ไม่ได้ใหญ่มากเป็นปีแล้วเหรอเป็นมังคีบาร์แล้วเหรอ
1 นาทีสุดท้ายคุณสุพันนีส่งมา100 ดวง
หนึ่งนาทีสุดท้ายด้วย
1 <laughs> นาทีสุดท้ายไม่ถึงแล้ว
ก็คือเป็นวีแล้วตรงนี้เป็นวีแล้ว
50วิสุดท้าย
เข้ามาในนี้ไม่ได้
คุณแหม่มส่งมา90ดวง
เดี๋ยว
ใส่รองเท้าเข้าไปไม่ได้นะมาเร็ว
ไม่ได้ค่ะ พี่วาถอดลูกสกปรก ไอวาลินถอดรองเท้าก่อนค่ะถ้าหนูจะเล่นในนี้อ่ะ อีค่ะ
อีเหรอ
ใช่ใส่รองเท้าเข้าบ้านอย่างนี้ไม่ได้ลูก
อีกไหม ใส่ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ข้างนอกได้ไงข้างนอกได้ไง
คู่นี้
แล้ว
โอ้โห อุ้ย ปั้นหนึ่งส่งมา50ดวงคุณจูนิสาบอกว่าซื้อเลขตามพิธีและน้องพีบอกไว้เรียบร้อย ส่งมา99ดวงเฮ้ยเราเกือบจะได้แล้วอีกนิดเดียว
เอาอีกไหมครับ
ได้สตาร์ปาร์ตี้ด้วย โอ้เก่งมากทุกคนไม่มีขาประจำแต่เราก็ทำได้ คุณอ๋อคุณอ้อ เขาส่งมา300ดวง
พี่ว่าลูกพูดมาก่อน พี่ว่าพี่ยาจะมือให้
เดี๋ยว บล็อกคนนี้ก่อนสิ
พี่ยาจะมือให้พี่ยาจะไป เดี๋ยวพี่ว่าเป็นเงินดูเหรอเวลากินเงินดูได้
คุณปุยฝ้าย 99ดวงคุณสุพันนี50ดวงครับ โอ้ทำอะไรลูก ไม่เอาไม่ทำแบบนี้ เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร เอามานี่มาขี่หลังพ่อมาขี่หลังพ่อ
อะไรจะกระจี้อะไรกัน
พี่ว่าแก้มไอ้ยาอย่างนี้ไง
ไม่แกล้งสิเราไม่แกล้งกันลูก
ตีกันเหรอ ไม่ตีกันไม่ตีกัน
เล่นด้วยกันไม่หลอกไม่หลอกกันไม่หลอกกัน ไม่ได้จับไม่ได้
เลขเด็ดเหรอเลขเด็ดไปดูตามในนี้สิคอมเมนต์
อัญญามีไหมเลขเด็ดอ่ะ
อัญญามีเลขเด็ดไหมวันนี้
มีเลขอะไรไหนพูดตัวเลขมาสิ มีไหม
อัญญาชอบเลขอะไรคะ ไอพี่วามีเลขไหมลูกหนูเคยให้ไหมเนี่ย
โอ๊ยพุ่งออกแล้ว เอวลอย
เอวลอยเสื้อเอวลอยความผิดของเสื้อเสื้อมันตัวเล็ก
ได้สิเดี๋ยวก็จะนอนแล้วไงเที่ยงครึ่งแล้วเนี่ย
ลูกเก็บรองเท้าแป๊บ
เด็กเขาตีกันแป๊บนึงแล้วเขาก็ดีกันโอ้ยโอ้ย ลูกบอลอยู่ไหน มันกระเด็นไปลูก นี่ไงพี่เขาหยิบมาให้เนี่ยอ่ะหยิบสิ ขอบคุณค่ะยัง เอ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่เล่นกันแบบนี้
อะไรอ่ะ พี่วาเป็นไรลูก
พี่บาเขาไปหยิบลูกบอลมาให้น้อง
แล้วโดนอะไรคะ
แล้วน้องลูกบอลไปกระแทก
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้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 มีโอ
อ่ะทุกคนได้เวลา
อ๋อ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 
พี่วางก็เกียร์ไง
อ๋อ ดูทางเขาฟ้องอยู่ เดี๋ยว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 ให้อย่าเล่าอะไรนะใครตีกันก่อนใครตีก่อน
อ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆ อ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ใครตีก่อน
พี่ยาอันนี้จะให้พี่วาง
เมื่อกี้ใครตีก่อนคะอาวาหรืออายาคะ
อะไร
อายาตีพี่เขาก่อนเหรอคะ
ไม่ใช่พี่บอลหยิบเรื่องอะไรไง
พี่วาหยิกแก้ม
อะไร อะไรไม่เกินไง
เมื่อกี้เขาเริ่มจากเนี่ยเขาแย่งกันปีนตรงนี้ก่อน อ่ะเรื่องมันเป็นยังไงลูกเริ่มแต่แรกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบนี้ไม่ได้ว่ามีไม่ได้ว่า แบบนี้ไม่ได้ว่ามีไม่ได้ว่า
พี่ว่าอีกลูกของให้พี่จางไง
แต่หนูไปตีพี่ก็ไม่ได้ลูกมานี่ สองคนรักกันเรารักกัน
<laughs>
รักกันที่สุด โอเคไม่เอาไม่เอาไม่พร้อมเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปไปไปออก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 
อ่ะพี่วาป่ะพี่วาป่ะ
ออกออก
เอาไม่ได้หรอ
ออกข้างนอกใช่ใช่ ออกก่อนเนาะ
พี่ว่า พี่จะอยากกินอะไร
มีคือคนบอกว่าพ่อพ่ออย่าเพิ่งไป <laughs> พ่อพ่ออย่าเพิ่งไป ให้พ่อพ่อไปไหม หนูจะไปนอนแล้วเหรอลูก
จะนอนแล้วเหรอ
กินนมก่อนได้ไหม
อ๋อขี้มูกขี้มูก
พี่อ่านหนังสือกันดีกว่า
อ๋ออันน้องมาอ่านหนังสือ พี่ว่าจะดูกับน้องไหม ดูไหม
พี่อัญญา อัญญาคะ อัญญาอัญญาไปกอดพี่วาหน่อยได้ไหมลูก
โอเคอ่ะไปนั่งอ่านหนังสือกับน้องนะ อ่านหนังสือกับน้องนะ
ว่าหนังสือกับน้อง
ไม่อ่านเหรอ ไม่พร้อมเหรอ
จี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  วันนี้มาดูวิดีโอค่ะ หัวก็สาย หัวก็สายเดี๋ยวเคย
ดูไหมลงไปดูไหมคะ ไม่อ่าน
มีคนบอกว่าอัญญาขยับกิฟต์ให้พี่วาพี่วานึกว่าอัญญาแกล้งพี่วาเลยหยิกแก้มอัญญาอัญญาตุ๊บหน้าพี่วา
วงจรปิด
เป็นซีรีส์
เราบอกแล้วให้ติดวงจรปิด อ่ะได้สิมาเดี๋ยวนี้ไปเทให้นะพี่วารอแป๊บนึงนะ
จับแรงไปหน่อย เมื่อกี้ถ้าแรงกัดไปเลย
จับแรงไปหน่อย
จับแรงไปหน่อย
ดีกันแล้ว
พี่ก็ได้อ่านนะ จะพาไปดีไปค่ะ จะพาไป
อ่ะช่วยตัดตอนนี้ไปลงด้วยนะ ช่วยตัดตอนที่เขาดีกันไปลงด้วยขอร้อง
ตอนไม่ดีช่วยเก็บไว้
พี่ก็ได้ อันนี้อ่านหนังสือ อันหนึ่งก็ แค่ จบแล้วค่ะไอ้ก็เลยเขาว่าปวดปวดดูเลยเขาใส่บหมูหมูไว้ใช่เขา เขาปวดเป็นด้วยแล้ว เขาออกมาแล้วไงเขาตื่นแล้วไงใช่ค่ะ เขาไม่ ปิดเองเขาไม่มีเขาไม่มี
อันนั้นมันสกปรกเดี๋ยวมันมีขอล้างก่อนลูก เห็นไหมมันมีสีดำเห็นไหม
ที่น้องหมู
ใช่ใช่
จริง สีดูสะอาดด้วยเลย
ใช่ แต่
ก็สะอาดด้วยเลย
โอ้โหเดินกินขนาดนี้เลยเหรอหิวขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณ
กินที่ไหนคะ
พี่ฟ้าคุณที่นอนอยู่เหรอแป๊บนึง
พี่ฟ้า ทำอะไรคะ
แม่เอาอย่างนี้เหรอ
Hello, I am Auntie.
แต่วันนี้นะสิ่งที่เรารอคอยก็คือว่าเมื่อวานนี้เลขที่น้องพีบอกเนี่ยมันจะมาหรือเปล่า ถ้ามันมาแล้วก็ ตัวใครตัวมัน
เขาไม่ไปวางไว้
<laughs> ถ้ามันมา
เขาวางไว้อยู่หน้าบ้านโอเคโอเค
พ่อชอบเลขอะไร
อันตราย
จะไปทำไมอ่ะ
เบอร์ใครไม่งั้นเราต้องหาเบอร์กลางที่เป็นเบอร์บ้าน
เบอร์ไอ้เครื่องที่ไว้เปิดเพลง
ไปนอนแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะนอนแล้ว
เบอร์แบบลอยๆนะ
สองหนุ่มไปโรงเรียนใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้รอตรงนั้นนะร้อนมากเลย
อยู่กับพ่อได้ไหม
Happy birthday!
Happy Birthday อะไรคะ
Happy birthday!
มานั่งตัดพ่อนอนกินนมไหมเอาไหม อัญญา อัญญาลูก นอนตักพ่อกินนมไหมเอาไหมคะเอาไหม นอนตักพ่อเอาไหมกินนมพ่อพากินนม ไม่เอาเหรอ
แอะแอะเข้าบ้านแล้วเร็วเร็ว
อ่ะ
ยังไม่นอนเลยเหรอยังไม่กินนมเหรอลูก
ไปกินนม
ไปสิเข้าไปนอนกินนมดีกว่า
อัญญาไปกินนมปะ พ่อไปไหว้พระแล้วโอเคอะ ได้ช็อตดราม่าสำหรับ <laughs> คนตัดไปแล้ว <laughs> พ่อก็ไปบ้างแล้วดีกว่า แต่ขอร้องนะครับอย่าตัดไปเลย เนาะตัดตอนที่เขารักกันได้ไหม เนาะ
เขาเรียกอะไรวะ
โอเค
เออเอา
ซื้อคัตเตอร์อันเล็กๆที่เขาแกะ ที่มันเป็นรูปก้อนเมฆ
เป็นขนาดพกพาเหรอขนาดแบบว่า travel size อีกเหรอ เป็นแบบ
จิ๋ววิวอะ
นูกัสอร่อยมากค่ะได้แล้วเหรอซื้อตอนไหนซื้อตอน โปรเจกต์เราช่วยน้ำท่วมภาคใต้หรือเปล่าครับ
เพราะว่าของจริงอะมันประมาณ
ใช่ไหม
2,000 อันนี้ประมาณ 1,200 หรือ 1,400 ไม่รู้
เพิ่งส่งได้หมดมั้งตอนนี้
ก็คือราคาปกติ ไหว
เดี๋ยววันหลังจะมาไลฟ์ขายจริงๆถ้าเผื่อชอบก็วันหลังซื้อตอนที่ ไม่ใช่ช่วงทำบุญมั้งนะ
เนี่ยพอดูจากรูปแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันมีไซส์เล็กไง
โอเค
ใช่
เราไม่เคยเห็น
เราไม่มีใครคิดหรอกว่ามีไซส์เล็กนะ
ทำไมไม่ไปกินนมนอนลูก
ไปสิเร็วจะไปแล้วเนี่ย
จะขอเลขก็น้องพีให้ไปแล้วไงเมื่อวานลองไปดูแล้วกันในไลฟ์ ในนี้ก็มีคนเม้นเยอะแยะ
เออโฟมล้างหน้าอาบ
บ้านเราจะอยู่ในเมืองบาดาลแล้วลูก
คือมันเล็กกว่าของปกติที่เราใช้กัน
Good night
คุณนายก่อนเร็ว
ยาวยากการยากการที่ชูด
คือไม่ได้ ของ ไม่ได้โกงหรอกคือพี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกใช่ปะ
ไม่ต้องมาถ่ายตอนนี้ล่ะ ไปคุณนายพี่ๆก่อนเร็วคุณนายพี่ก่อน
เรารู้สึกว่าฉันจะจ่ายอะไร 1,200มั้ง เพราะปกติแม่บอก
คุณนายพี่ค่ะ
ถ่ายพ่อๆให้หน่อยได้ไหมอัญญาถือกล้องถ่ายพ่อๆให้หน่อยได้ไหมมีคนอยากดูหน้าพ่อๆ
นี่
ได้ไหมคะ
ให้อัญญาถือโทรศัพท์ได้ไหมคะ เร็วช่วยพ่อถือ
ถ่ายพ่อๆหน่อยได้ไหม
เลยอัญญาถือให้พ่อถ่ายพ่อหน่อยเร็วเราช่วยพ่อถืออัญญาถือเป็นมาเลย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อ่ะ
อ่ะเร็วถือถืออย่างนี้นะแล้วส่องให้เห็นหน้าพ่อนะ ยกจะสูง
เห็นพ่อป่ะ
เห็นพ่อ
พ่อหล่อไหม
เห็นเอาพ่ออยู่ไหนล่ะหาหน้าพ่อด้วยสิเฮ้ย
เฮ้
ไหนพี่วาอยู่ไหนส่องพี่วาสิส่องพี่ฟ้าทำไมล่ะ
อ่ะเข้าไปก่อนพ่อถือให้ก่อนแป๊บนึงอ่ะ
อ่ะเข้าไปสิเข้าไปถือให้พ่อต่อไปเข้าไป ก็ไปกินสิอ่ะต้องเปลี่ยนเพราะว่าอันใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนไอวาเขาเปลี่ยนไปแล้วนะรอบหนึ่ง
อัปเดตสถานการณ์คาเฟ่ที่ภูเก็ตก็กำลังก่อสร้างอยู่ส่วนของที่หายก็คือหายไป
ทำอะไรไม่ได้
จริงๆมันก็เป็นของเจ้าของพื้นที่ทุกคน มันก็ไม่ใช่ของของเราหรอกเพียงแต่ว่าเขาก็บอกว่าให้เราอนุญาตใช้ได้ทุกอย่างที่อยู่บนพื้นที่นั้น ซึ่งเก้าอี้อะไรเงี้ยมันก็ถือเป็นต้นทุนอย่างหนึ่ง
ก็หายหมดเลย
ซึ่งมันหายหมดเลย
น้องบอกมีตั้งเป็นร้อยกว่าตัวเลยเหรอ่เสียดายมาก
ใช ใช่ ก็ประมาณนั้น
อ่ะเปิดให้น้องหน่อยสิพี่ฟ้าไม่ได้กินสักทีเพราะไม่เปิดนี่แหละ
ส่วนสายไฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็ หายสายไฟนี่คือตัวแพงเลยนะ สายไฟเนี่ย
แกวกแกวกแกวกไหนร้อยพี่ฟังดิ
แต่ตอนนี้เราก็คือจ้างคนเข้าไปดูแล้วแหละ ก็ เรื่องธรรมดา แต่ก่อนนี้ที่ออฟฟิศอะ บ้านเราที่กรุงเทพเนี่ยก็โดนคนเข้ามาตัดสายไฟ แจ้งความไหมก็มีไปแจ้งความมีครับ ไปแจ้งความไว้ ติดกล้องเลยกลัวมันเอากล้องไปด้วยดิ
เออนั่นน่ะสิกล้องแพงเลย
ติดกล้องแล้วไง มันก็เอากล้องไปด้วยจบ สุดท้ายมันต้องมีคนเฝ้าแหละ
พี่ยามาเลย
โอเคทุกคน bye bye Good night
อันไหนอยู่ข้างนอกไหน
Good night Good night เอเอ Good night เอเอ ได้ค่ะ bye bye สิ ได้สิอ่ะ
บายบาย บายบาย
Bye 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 See you.